มาเปิดประเด็นค่ะไหนว่าคนจริงดิ้นหนักจนลืมคำพูดวิโรจน์โต้กลับหลังบิ๊กตู่จี้สสรับผิดชอบลาออกอ้างทำไปตามหน้าที่ยังไงก็ไม่ยอมลาออกค่ะหลังจากที่ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวชี้แจงกลางสภาตนให้ความสำคัญกับรัฐสภาเสมอและให้เกียรติสสเสมอแต่การให้เกียรติก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วย ซึ่งนั่งฟังอภิปรายตั้งแต่ต้นก็รู้สึกสะท้อนใจในการใช้คำพูดคำจาของสสอีกทั้งยังมีการฉีกพระราชกำหนดพรก.ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและตนไม่เคยเห็นมาก่อนข้อมูลที่สสนำมาอภิปรายก็เป็นข้อมูลเก่าๆตั้งแต่มีการอภิปรายร่างพรบงบประมาณพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทซึ่งรัฐบาลชี้แจงไปหมดแล้วแต่ก็ไม่ฟังโชคดีที่สภาแห่งนี้มีเอกสิทธิ์คุ้มครองสสถ้าพูดข้างนอกก็มีปัญหาพวกชอบพูดข้างนอกระวังไว้ก็แล้วกัน สำหรับหนี้สาธารณะที่ห้ามเกิน 60% นั้นจะบอกว่าตนไม่โง่กู้จนเกินเพดานจนผิดกฎหมายตนต้องพูดบ้างเพราะโดนถล่มตั้งแต่เช้าทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ค่ะยังได้กล่าวถึงเรื่องของวัคซีนระบุว่าวันนี้มีการปลดล็อกอปท.ให้ซื้อวัคซีนแต่จะซื้อได้หรือไม่จะซื้อจากบริษัทใดเพราะเขามาขึ้นทะเบียนกับรัฐบาลหมดแล้วทั้งชิโนแวคชิโนฟาร์มไม่ใช่เวลาที่จะมาเอาหน้าเอาตากันตอนนี้ส่วนที่ระบุตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสม 1.8 แสนคนแต่มีคนได้กลับบ้าน 1.3 แสนคนรักษาตัวอยู่ 40,000 คนทำไมไม่พูดยืนยันทุกจังหวัดต้องได้วัคซีนจะมากจะน้อยก็ว่ากันไปทุกอย่างตรวจสอบได้เรื่องกระจายวัคซีนเป็นอำนาจผู้ว่าบางครั้งไม่พอต้องรอนิดนึงอย่าเอาวัคซีนมาเล่นการเมืองและได้มีการกล่าวตอนท้ายอีกด้วยว่าตนให้เกียรติแต่บางครั้งการทำการเมืองอย่างเดียวประเทศก็ไปไม่ได้ขณะนี้วัคซีนมาแล้วในเดือนมิถุนายนใครที่พูดว่าถ้าวัคซีนมาแล้วจะลาออกทำไมไม่ลาออกตนไม่เคยเอาชีวิตคนมาเป็นของเล่นและเคารพให้เกียรติสสแต่ท่านก็ต้องให้เกียรติตนด้วยไล่ให้ออกไปถามว่ามันใช่เวลาไหมเมื่อกี้ก็มีการไปแถลงข่าวเอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีที่สภามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย ล่าสุดค่ะทางด้านของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้มีการโพสต์ข้อความตอบโต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีใน Twitter ว่านายกไม่รู้หรือว่าตนเองมีอำนาจบริหารและถึงงบประมาณณวันนี้การเลื่อนฉีดที่เกิดขึ้นหลายที่หลายแห่งต้อง confirm วันต่อวันแบบนี้ดีแล้วหรือจริงๆการทำหน้าที่และความรับผิดชอบไม่ต้องให้ใครจี้ด้วยซ้ำนี่ยังกล้าสร้างเงื่อนไขว่าถ้าตนทำหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบต้องลาออกด้วยหรือก็เรียกว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจนค่ะซึ่งทางด้านของสสวิโรจน์ก็มักจะจี้ให้คนอื่นนั้นลาออกแต่ตนเองนั้นก็กลับไม่ยอมลาออกค่ะ
แล้วไม่ไงใครบอกว่ามิถุนาไม่มา ใครที่พูดไว้ว่าจะลาออกอ่ะ พอมาแล้วทำไมไม่ออกอ่ะ